นี่
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด กับน้องสองคนของผม ไปกันเลย
ไป อุชาวิ่งแล้ว
ไม่ต้องพูด จะทำอะไรก็ทำ เปิดเสียงมึงไม่ได้เลย แหลกได้ตลอด โอเคได้แล้ว เร็ว ครับที่ครับครับที่ครับของนี่
ยังไม่ได้ตัดไม้เลย วิ่งไปตัดไม้ ผมมาแล้วครับ นี่ อยู่กับเติ้ล
ไหนต้น
นี่ที่ติวอยู่เนี่ย
ไหนอะเตียว เจอแล้ว
ต้นก็อยู่ด้วย นั่น นำทางเลย จะแกะนำทางที่เฮ้ยเอาเป็นที่นอนนี่นี่นี่ นี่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  นี่ได้ขนแกะมาแล้ว อ้าวใครเอาเนื้อแกะกูไปวะ
เฮ้ยเจอได้มาแล้วลูกแกะ แกะไม่กินเนื้อ ตามแพมมาแพมจะพาขึ้นเขา
อย่าพึ่งตัดไม้ก่อนดิ
ตามหาแกะด้วยมา พอไปเร็วตามมา
จะคุมก่อน
ตามมาดิ
จะเอาชีวิตรอดนะอย่าลืม
อาช่วยรอดหาภูเขาไง มา ไป
ตัดอีกอันหนึ่งก่อน
เร็วไป
ผมแล้ว
เจอแล้วภูเขา อาศัยอยู่ตามถ้ำดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาเอาถ้ำนู้นเอาภูเขาดีกว่า ไม่เอาถ้ำเอาภูเขา
เดินตามมาปะเนี่ย
นี่ไงทางขึ้น
อ่ะหาย ก็มาถึงมาก่อนติ้ว
อ้าวทำไมภูเขานี่ไม่มีหินเลยอ่ะ เฮ้ยเกือบ
งั้นขอตกก่อนละ
ขึ้นไม่ได้ด้วย
ข้างในเป็นถ้ำน้ำช้ำ
อ้าว
<laughs> เสียงมันตกด้วยอ่ะคิดเลยนะ นี่ไงทางขึ้น เอ้าตกไปกันทำไมอ่ะ
ไอ้เติ้ลมันทำ เพื่อนยืนอยู่บนดินมันก็มาขุดดินจนเพื่อนตก มาขุดอิฐกัน
ขุดเห็ดดิวตกดีกว่า ครับตักของ อุ้ยเฮ้ยพี่ช้ำ
ฮะ
มีทางขึ้นลงถ้ำ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวสร้างบันไดไว้ก่อนทางขึ้นลงถ้ำ
เฮ้ยเจอแล้ว เอาไว้ทำเทียน ดิวทำที่ครับของแล้วใช่
โอเคจะทำ ความที่ขับของเราเฮ้ยอาหาร วัวจ๋า
การบ้านหมดกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
อาติวหายแล้ว
ถ้ามา
หมดแล้ว
ถ้าครูบอกว่าการบ้านทำไม่เสร็จนะ
ไหนกล้องครับอะ
พ่อเองเขาพูดกับป้าไว้แล้ว
กล้องครับก็ยังไม่ได้วาง
พ่อเองเขาพูดกับป้าไว้แล้ว ถ้าครูฟ้องว่าตั้มไม่ทำการบ้านนะ เขาจะยกเลิก Wi-Fi เลยไม่สนใจด้วยบอก ทีนี้อดถาวรเลยนะ ปิดหน้าต่างนะ
ไหนกล้องครับ
เออไหนอะ อุ้ยโทษจะวางกล้องครับ นี่ดิวทำพี่ยามก็ต้องทำดิว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเติ้ลล่ะเนี่ย เกี่ยวมากเลย ขุดหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
แล้วไม้
จอบหนึ่งอัน
ขวานหนึ่งอัน
เรือหนึ่งคัน ไม่ต้องเอาเรือ
แต่ดิวเอา
ก็บอกไม่ให้เอา
ไม่เอาไปเที่ยวอะ กล่องครับตัวเองหนึ่งอัน ได้กล่องครับหนึ่งอันมาแล้วอ้าว นี่ เย่ได้ของครบแล้ว
ไม่ตัดไม้แล้วเอามาให้พี่อ้ำพี่อ้ำจะคือผู้สร้างบ้าน
มีอยู่สองแล้วก็หกแล้วก็หก เกือบให้ติวเลย อ้าวช่างไม้อยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหนอะ
ข้างล่าง
โอเคเอาของติวแล้วของเต้นมาแล้วไม่รู้
เอิญ
ดาบได้ดาบแล้วในที่สุดก็ได้ดาบแล้ว
ได้ดาบทางไม้แล้วก็ขวานแล้วที่ขุด
โอ้เยอะจัง
ฉันได้ดาบเหล็กไม้เหล็ก ที่ขุด
ขุดเอ้ย อะไรอีกนะ
เพื่อนจะสร้างห้องให้คนละชั้นเลยนะ
ประตู
เอิญเอาชั้น
แชมป์ไม่
พี่แอมเอา
ล่างสุด
พี่แอมมาชั้นบนสุด
ติวเอาชั้นรอง
ไม่แน่ก็ต้องมีใครสักคนอยู่ด้วยกันเพราะพี่แอมอาจจะขี้เกียจสร้าง
ถ้าเกิดเอิญไปช่วยสร้าง
ไม่ต้องอิงสร้างไม่เก่ง พี่แอมนักสร้างบ้านมืออาชีพถอยไปเลยเอาไม้มาให้พี่แอม
แต่เอิญเอาดิน
ไม่ต้องใช้ดินสร้าง
เอาเออมันขุดง่ายอ่ะ อุ๊ย แล้วก็ขุดแล้วด้วย
ขุดแล้วก็วางดิ
ไม่อยากวางอยากมีบล็อกเยอะๆ
ไม้มาดิ ไม้มา เอ้าบอกให้เอาโยนไม้มา
โยน
ยังไม่ได้ไปตัดเลย
เนี่ย ไอคนเนี้ยบอกให้เอาไม้มา
ไปตัดไม้ก่อนเถอะ
ไม้อะไร ไม้ดูมีแค่ตามัน
ไม่ใช่ ไม่รู้จักไม้ไง
อ๋อบล็อกไม้ บล็อกไม้มี10 บาท
ไปหาคนมาอีก
ไปตรวจมาอีกได้แล้ว
ขุดได้ชิวๆเลย
ไม้หมดแล้วไปขุดใหม่ แล้วตอนนี้นะ
ไม้หมดอีกแล้ว
ยังไม่หมดเลยตรงต้นเนี่ย
ติวมาเอานี่ไปขุดขุดง่ายกว่าเดิม
ไหน
ต้นใช้ขวาน
รับรอง
ขุดชิวมากเลยขวานนะ
รับรองขุดง่ายกว่าเดิมมาเอาของแทมนี่ เอ้าลืมแลกขวานไม่เป็นไร เดี๋ยวห้ามไปขุดอีกยิงไปขุดไม้มาติว
ได้
ช่ามได้ไม้มา6 อัน
เอามาเดี๋ยวห้ามแลกเอง โอเคท่านจะไปขุดอิฐกับที่ทำเทียนนะ
พี่จะไปไหนอ่ะ
ขุดอิฐ
ต้นขุดด้วยคนได้ปะ
ไม่ต้องเองขุดไม้
ก็ใช้ที่ขุดแล้ว
ไม่เป็นไร ครับกล่องแล้วก็เอาไปไว้ในกล่อง
ไปตัดไม้กันเถอะ
สกูปบี้ไม่ใช่เสียงนะเราไม่ได้พูดเลยสกูปบี้พูดว่า ลงโบกกันเถอะ ต้องการขวานจังเลย
นี่
เพื่อ ทั้งหมดแล้ว ช่องนี้มีเทียนอยู่36อัน
ใช้โชคดีที่พี่อ้ำมีเทียน รำ ทำยังไงอ่ะ ไม้ได้9 อัน
ทำไม ได้มาแล้วเหรอ แพมอยู่ที่บ้านไง ทำปักเทียนส่องแสงสว่างมาให้
มาเถอะ เจอแล้วเจอบ้านแล้วนั่นเห็นเทียน แต่เดินกำลังเดินไปตัดไม้ทำเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ไม่ต้องตัดใจค่ะติวเจอยัง
พยายามให้เดินตัดไม้ไปแลกอะไรนะ
ตัดต้นไม้ไปแลกบล็อกไม้ แพ้ปักเทียนไว้ เดี๋ยวเห็นยัง เห็นเปล่า
เออ
แพ้มันต่อขึ้นไปสูงๆแล้วท่านก็ปักไว้แล้วเห็นเปล่า
พี่อ้ำ
เห็นเปล่า
ต้นแรกบล็อกไม้มาแล้ว36อัน แล้วพี่อ้ำอยู่ไหน อันไหนบ้านไง
กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า
อันไหนทางขึ้นเนี่ย
กลับบ้านดี
มา
นี่
แล้วทำไมฉันมาสกายขนาดนี้
นี่36เลยอันหรือเปล่า อ้าว
ช่างใช้ไปมั่งแล้ว
เจอบ้านแล้วไง
เอิญขึ้นบันไดด้วย
เจอบ้านแล้ว
ถ้าเกิดซอมบี้บุกชั้นล่างเอิญก็ต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อไปบุกพี่อ้ำ
มีประตู
ทำไมตัวเป็นนักเลย
อัดคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
เดินมาขุดแร่อะไรก่อน
ไม่ต้องขุด
จะได้โชคดี
อ่า
ใครไปขุดแร่เสียงเงี้ยใช่เลย
อะไร
ต้น
แพมจะปิดทางนั้นน่ะ
อย่าพึ่ง
ปิดเลย
ปิดเลย มันเดินก็ลงเลย
เร็วมาบล็อก
52
โอ้โหได้ตั้งเยอะเนี่ย ได้แค่36เอง จะทางขึ้นแล้ว ดีอ้าว ไปไป ไปไป ไปไปไป
บล็อกดิน
ชิว เดินกลับมาแล้วไวไหม เดี๋ยวตกได้ไงอะ
ขุดเองอะดิ
คนขุด
ขุด
ของดิวไว้ส่งอัน
ไม่ต้องขึ้นมา
กำลังตูดโด่งอยู่เดี๋ยวขอเก็บของก่อนอันนี้มันชั้นของเอิญเอิญก็ต้องได้เก็บของ เก็บของให้หมดเลยใครอยากขโมยของนะ แล้วอันนี้ก็ต้องเป็นที่แรกของเติ้ล
ทำแยกบ้านกับเองดีกว่านะ
พี่ดาวอันนี้คือกล่อง
พี่
อันนี้กล่องแรกติว
พี่มีบ้านสองหลังนะ
นี่
มีรถไฟ
นี่ข้างล่าง
มีอยู่แล้ว
อ้าวก็ให้พี่อ้ำดิ อ้าวพี่อ้ำสร้างหลังบน ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่อ้ำอันนี้กล่องของพี่อ้ำกล่องแรก กล่องแรกของ
บอก บอกไม่ให้ไปขุดดินไม่ใช่ไง
ไม่ใช่กล่องแรกของเล่นไม่ทุบมา
ได้แล้ว
เอางั้นเอากล่องแรกของไปใส่ในกล่อง เก็บ แล้วติวจะขึ้นไปชั้นบนได้ไงอะ
ห้ามขึ้น ยังไม่บอกเลยให้ขึ้นเลย
ชั้นบนติวอะ
เดี๋ยวสร้างบันได
แล้วก็ไม่มีชั้นบนแต่ด้วยอ่ะคือขุดหลุม ติวขุดอะไร
ก็บอกอยู่ว่าอย่าขุด
ตามทางไปดีกว่า มองอาจนะ โอ๊ย โอ้ย
นี่เดินไม่รู้ทางกลับ
ไปเอาดาบดีกว่า อี มา อยากสู้ใช่ไหม
ห้าม ต่อสู้
หัวใจไม่เต็มก็ติวทำหัวใจได้น้อยอ่ะ
โอ้จะ
เดี๋ยวฆ่าไอ้ติวคนเดียว
เอาเนื้อไปกินไปจะได้หาย
เอ้ยไม่ต้องกินแล้วชีวิตเพิ่มแล้ว
อ่า
ขอบใจให้เนื้อเอาไปเก็บในกล่องดีกว่า
เนื้อยังไม่ได้เผาเลย
แล้วทำไมก็กินได้เนี่ยดิบๆอย่าขโมยของ
เอาเนื้อคืน
นี่กูจะเอา กูเป็นคนเอาของไปเก็บไว้ในนี่เองมึงจะทำไม
ของของเติ้ล
บางอย่างนะ
เติ้ลไม่เห็นเลยเนาะ
งั้นกล้องอันนี้ก็เป็นกล้องของพี่อ้ำเพราะพี่อ้ำเป็นคนอันนี้มา
ไปเอาของนั่นคืนมา
ขโมยกล้องไอ้สักขโมยกล้องเอากล้องคืนมา
เดี๋ยวต้องเอาของคืนก่อน 3เฮ้จะมีกล่อง
กล่องของพี่ตั้ม
อุ้ย พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ขุดไม้ดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไปแลกเอาดีกว่า
อุ้ย
โอ้โหใครเอามาขึ้นมันนะ
ตัดตัดบล็อกอะไร
อ่ะย่ำตรงนี้อันนึงอ่ะ เนี่ยที่เอิ้นปลาไป
ว้ายเกิดตก
หาไม้มา บล็อกไม้อะ ห้ามขุดดินเอาดินไว้ที่เดิมให้หมด
อ้าว
โหเจอต้นไม้ต้นใหญ่แล้ว
เออตีดิ ทำไมไม่สร้างฉันบนให้ตีวะ ใจ อุ้ย
สร้างแต่ยังไม่สร้าง
อุ้ย อุ้ย เออ ฉันอยู่ในถ้ำแบบนี้อ่ะ ออกจากถ้ำดีกว่า
ห้ามเข้าทงเข้าถ้ำอยู่แต่แถวบ้านหรือว่าจะไปขุดไม้ก็ได้ แต่ห้ามทำอะไรนอกเหนือคำสั่ง
แล้วข้าววัวเก็บเนื้อมากินได้ไหม
ได้
จ้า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  จ้าจ้าเย่สามตัวแล้ว หาเอ้ยหมู หมูจ๋าหมูหมูหมูฉันขอฆ่าแกหน่อย หมูวิ่งเร็วจริงๆอ่ะ หมูเนื้อหายวัววัวจ๋า
หมูบางตัวก็ไม่มีเนื้อวัวบางตัวก็ไม่มีเนื้อ
วัววัววัว วัว วัวไม่มีเนื้อ
ห้ามฆ่าวัวลูกดิ
คือไม่ได้ฆ่าตัวลูก
เห็นติวด้วย
หือ
ตัวลูกก็ไม่มีเนื้อ
เราเห็นพี่อำด้วยพี่อำอยู่ไกล เออพี่อำกำลังทำอะไรอยู่นะ
นี่พี่ดับ
เมามา
ไปดีกว่า เดินอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
เสียงขุดดินเนี่ยตบ
ต้นดินที่ต้นวางไว้